โอเค พอเราทำให้น้อง ขนเปียกแล้วเราจะเห็นหมัดชัดเจนขึ้นเห็นไหมครับ นี่นะฮะ อยู่เป็นดงเลยนี่ อันนั้นแหละฮะเป็นหมัดนะ เต็มเลยเห็นไหมครับ อย่าปล่อยให้น้องมีหมัดเยอะๆนะ มันจะเป็นโรคทาง อ่า โลหิตจางได้ เป็นพวกพยาธิในกระแสเลือดได้นะครับ แล้วทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ด้วยนะครับ ควรจะมียาป้องกันเห็บหมัดไว้ให้น้องนะ จะเป็น จะเป็นแบบหยดหลังก็ได้แบบกินหรือว่าแบบฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ สามารถที่จะซื้อได้ตามร้านสัตวแพทย์ ตามร้าน อ่า เพทช็อป หรือว่า อ่า พาไปคลินิก รักษาสัตว์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ อ่า คุณหมอดูให้ว่าจะควรจะใช้ยาตัวไหน จะเป็นแบบกินแบบฉีดแบบหยดหลังก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่ตัวยานั้นควบคุมที่กำหนดนะครับ อันนี้เราจะอาบน้ำแล้วก็แช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็น้ำยากำจัดหมัดให้กับน้องนะครับ อย่าลืมนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวกำจัดเห็บหมัดให้กับสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ มีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันครับ รายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่ช่างกำจัดเห็บหมัดให้กับน้องแมวตัวนี้ก่อนนะครับ น้องค่อนข้างหงุดหงิดละ เริ่มดิ้นละ แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวแช่น้ำยาไว้ก่อน เราจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่มีผลในการลดเห็บหมัด อ่า สองรอบนะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัด อ่า ราดรดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการกำจัดเห็บหมัดได้ดีขึ้นนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใช้ยาป้องกันเห็บหมัดแบบกินแบบฉีดหรือว่าแบบหยดหลังอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ พร้อมกับ การกำจัดเห็บหมัดที่อยู่รอบๆบ้านด้วยนะครับ จะใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบก็ได้ ฉีดพ่นบริเวณรอบๆบ้านนะครับ เพื่อกำจัด อ่า เห็บหมัดที่แอบแอบอยู่นะครับ แต่ควรจะเอาสัตว์เลี้ยงของเราออกก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดนะคะ แล้วก็หยอดยากำจัดเห็บหมัดนะ พี่ช่างก็เอาออกให้เกือบหมดแล้วนะ เจ้าของต้องเอาเนาะเออกำจัดเห็บหมัดนะคะ ตรงที่น้องอยู่ด้วยนะ นี่อันนี้เป็นเห็บหมัดที่เราได้ออกมาจากตัวน้อง เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
แค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ที่ออกอยู่ตอนอาบน้ำก็อีกเพียบ
ใช่ เจ้าของต้องดูแลดีๆนะ น้องก็ซีดๆอยู่นะ ต้องระวังให้ดีๆนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการ ตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ
เห็บหมัดพวกนี้นะคะ มันจะไปไต่ออกตายนะ มันอาจจะไม่ตายเชียวเพราะว่าพี่ช่างไม่ได้ใช้ยาแบบชนิดรุนแรงนะคะ กับน้องหมาน้องแมว แต่ว่ามันจะไม่ได้ตายเชียว จะค่อยๆแห้งตายไปทีละนิดนะคะ แต่ว่าเจ้าของก็จะต้องกำจัดต่อเนื่องนะ อย่าลืม โอเคค่ะ
ได้